สวัสดีเพื่อนๆเด้อ มื้อนี้เป็นมื้อวันหยังบ่รู้ละจำบ่ได้ อ่ะมื้อนี้มีเมนูหยังจะเว้าหลาย นะ อันนี้ อิหยัง ใส่ใส่อั่วใส่อุใส่อั่วใส่อั่วอาหารมื้อนี้กินอาหารเหนือเด้อพี่น้องเด้อนี่ใส่อั่วใส่อั่ว ไส้อั่วไส้อั่ว เด้อ มีข้าวเหนียวพร้อม แล้วก็นี่ แข้งหลายบ่ได้เด้ แต่แข้งหลายบ่ได้ แต่แข้งหลายบ่ได้ แต่แข้งหลายบ่ได้น้ำมันสิเหียน้ำมันสิเหียน้ำมันสิเหีย อันนี้ขนมจีนน้ำเงี้ยว น้ำเงี้ยวขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้อพี่น้อง โอ้โห เอาละเจ้าที่เห็นละอีหยังแม่นี่ใส่ในนี่นี่เต็มถ้วยกาไก่นี่ นี่เด้อขนมจีนน้ำเงี้ยวเด้อ เห็นบ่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 อ้าว นี่ล่ะ มื้อนี้เดี๋ยวมาโซโล่กันได้เด้อ ผักก็มีหยังนี่ ใบยี่หร่า เอ่อผักกระตาด ผักขานิดหน่อยนิดหน่อย อ่ะเอามาเป็น สมุนไพรเนาะกินเป็นสมุนไพร อ่ะ ผู้ใดบ่ทันกินก็ เด้อมาเบิง กินนำกันบ่ได้ดอกมาเบิงเอา เส้นนุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ เส้นนุ่มๆเส้นนุ่มๆเด้อพี่น้องเด้อเส้นเส้นเขานี่แบบสิเหนียวนุ่มบ่มีกลิ่นเลยนี่ อืมเส้น อืม นี่นี่นี่ มันบ่ได้จับมันบ่ถนัดไหม มันต้องได้จับมันต้องได้จับ จับถ้วยเด้ นี่ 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 นี่นี่นี่ นี่ เลือดขาไก่แล้วก็ซี่โครงหมู อืม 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 มันไม่ตุ๋น นี่ซี่โครงหมูพ่อ อืม เปื่อยๆเลย กระดูกหมู ซี่โครงอะนะเขาเอิ้นซี่โครงนะกระดูกหมูเปื่อยๆอืม อืม อืม ไว้ป่ะเนี่ย อืม บ่ถนัด ไม่ถนัดเด้อมันยกสด อืม ไส้อั่ว ไส้อั่วเด้อพี่น้อง ไส้อั่วไส้อั่ว ไส้อั่ว อืม อืม ยี่หล่ายี่หล่า อันนี้คางหัว อันนี้อันนี้ก็คางหัว อันนี้ก็คางหัว ข้างรั้วข้างรั้ว ข้างหัว ผักข้างหัว อืม อันนี้จะเผ็ดมากเผ็ดมาก อันนี้จะลื่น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  เคลือบลำไส้ อืม เพลิน อืม เขาจะจ้องแตกวะเนี่ย ทั้งน้ำเงี้ยว ทั้งข้าวเหนียว อืมอืม แต่เกาหลีเขากินเนาะ ไม่เป็นใบอย่างสิเขาขายกัน ญี่ปุ่นเกาหลีหรือไงเขากิน ใบ แต่บะแมนใบนี่เด้ เขากินปุ๊บปุ๊บ อืม ก็กินบอลเขาอืมเขากินจ้ะ แต่อันนี้ม้วนขอลาไปเลยเด้ มันเผ็ด อืม อ่า อืม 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 ไส้อั่ว คนเหนือทำล่ำแบบพรีเมียม คนเหนือทำล่ำแบบพรีเมียมเข้าใจไหมอืม อันนี้คนเหนือเฮ็ดอีหลีเจ้า อืม ของแท้ไม่ใช่ของปลอม เหนืออีหลี เหนืออีหลีคนเหนือ คนเหนือ ทำลำแบบพรีเมียมนะ เหนืออีหลี แต่ข่อยนี่กับเหนือคือกัน เหนือร้อยเอ็ด <laughs> เห็นบ่ <laughs> หาเว้าหาเว้า อืม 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 โอ้ยโอ้ย อืม ขนบาดปาก อืม มันถึงมีขนเลยนะ อืม ขนบาดปาก อืม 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 นำมาแล้วเลย มันบาด นำมาแล้วไป อืม มันเป็นยังไง อืม อืม อืมขนบาดอืมขนฟักกระตาดบาดเนี่ย อ่า อ่า มาเด้อมาเด้อ อืมเดี๋ยว ให้ปาก ให้ปากแบบนี้ อืม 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 ต้องยำให้ขนมันแหลกก็ ต้องจะเอาพริกซบลงไหนเนาะ อืม มันเสียพริกซบใครเนี่ย มาเด้อ เพื่อนเพื่อนมูมูพวกทั้งหลาย เพื่อนเพื่อน ทั้งในกระซังเด้อ ประเทศไทยฟัง ความโขง ต่างประเทศเด้ออืม เมียฝรั่งเมียฝรั่งเมียฝรั่งมาเด้อ อืม มากินน้ำข่อยเนี่ย มากินน้ำข่อย อืม อิ่มคักลิ อืม เบิดโอเคนะพี่น้อง